ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงหนทางความสำเร็จเผล็ดผลเป็นความสำราญ และตอนที่แล้วได้กล่าวไว้ว่าอย่าทะเยอทะยานอยาก อย่าโลภมากเกินพื้นฐาน อย่าหลงตน อย่าลนลาน ยึดหลักฐานความพอดี คบคนให้ดูหน้าเหมือนเสื้อผ้าลายบ่งชี้ ผูกจิตมิตรไมตรี ด้วยการที่ปันน้ำใจ ทำอะไรก็แล้วแต่จะคบกันก็ตามดูหน้ามันซะก่อน ดูหน้างาน ดูหน้างานซะก่อน ไม่ใช่เราจะคบคนเนี่ยโดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวพูดคลอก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 อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เอ้ยยังไม่รู้ โบราณเพลงไวยพจน์เพชรสุพรรณอาตมาฟังตั้งแต่เด็ก เรื่องจีบผู้หญิง อันคำโบราณกล่าวกันนานมาเป็นตำราของผู้ชาย จะดูวัวให้ดูที่หางจะดูนางให้ดูที่แม่ จะดูให้แน่ตนุถึงยายมันพื้นฐาน แต่ถ้าเราคบคนแล้วเราเลือกคนเป็นนั่นคือสิ่งสำคัญและคนเป็นมันจะมีการรับรองเรื่อยๆมา ข้าราชการจึงมีอะไรผู้ค้ำประกัน แต่ที่ผู้ค้ำประกันก็ค้ำประกันไม่เป็นเกรงใจ เพราะที่สุดผู้ค้ำประกันหรือการค้ำประกันเป็นนายหน้า คนนั้นลงทุนแล้วเราค้ำประกันนั่นแหละคือความพยนะ เวลาล้มเนี่ยมันล้มทั้งแหละ ทั้งต้นไม้และนายประกัน เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเขาบอกอย่าฉิบหายให้เป็นนายประกัน จึงบอกคบพอดูหน้าเหมือนเสื้อผ้าลายบ่งชี้ ผูกจิตไม่ไมตรีด้วยการที่ปันน้ำใจคนเราต้องมีไมตรีจิตกัน เขาบ้างเราบ้าง เลี้ยงคนบริวารใกล้ตัวอย่าให้อด ให้อิ่มให้มีอยู่ให้มีกินให้มีศีลให้มีศักดิ์ให้อยู่กันด้วยความรักให้มีหลักประกันชีวิตให้มีจิตผ่องใสได้บุญกุศล และคบกันแต่อย่าเอาแค่เห็นประโยชน์กันส่วนตัว ให้เขาบ้าง ผลตอบแทนต่อเขาบ้าง บริษัทอื่นบ้างปันน้ำใจบ้างมีคู่ค้าบ้าง ไม่ใช่เป็นผู้ผูกขาดเขาเรียกผู้ร่วมค้า ผู้ร่วมค้าคือผู้ร่วมคิด แล้วแบ่งผลกำไรให้เขาเนี่ย ให้เขาได้สมน้ำสมเนื้อไม่ใช่เราโกยอย่างเดียวที่เรียก take over เราโกขวาดเรียบ ถ้าอย่างนี้ ไม่รอด พอไม่รอดแล้วเป็นไงท่านไม่มีใครเห็นใจเราเวลาที่เราประสบความล้มเหลว